ผิวมันแบบชุ่มชื่นขึ้นเยอะมาก
I love ผิวตัวเองช่วงนี้ จะมาลองทาให้ดู เขา work หลายตัวมาก
เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำใช้ดีมากลองไปทำดู
ฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Zermile Channel นั่นเองนะคะ หายไปแบบนานแบบนานมาก หายไปนานมาก วันนี้ก็คือกลับมาพร้อมกับช่วงใช้ดีบอกต่อนั่นเอง
วันนี้เราจะมารีวิว item ที่แบบว่าใช้ดีใช้แล้วมัน work ใช้แล้วมันบอกต่อทุกคนนั่นเองนะคะ
item วันนี้ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็น Moist Skin Barrier Moisturizing Gel นั่นเอง หรือว่าจะเรียกสั้นๆว่าเป็น Moist Clear Nose ก็ได้ เป็นของ Clearnose ต้องบอกก่อนว่า Clearnose นี่เป็นอะไรที่แบบว่ามายใช้บ่อยมากๆเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นพวกกันดงกันแดดอะไรของเขาก็คือแบบด้วยความที่มันหาซื้อง่ายด้วยแหละ
ก็ถูกกับผิวหน้าของเราใช้แล้วมันไม่แพ้ใช้แล้วมัน work อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะที่แบบว่าใช้แล้วรอดเหมือนกัน แกเอาจริงคือน้องเป็นมอยส์เจอไรเซอร์ที่แบบว่าใช้แล้วมัน work มาก ให้ความชุ่มชื่นกับผิวดีมากๆตัวนี้ไปลองมาหลายตัวแล้วรู้สึกว่ามันคงความชุ่มชื่นได้ไม่นานเท่าตัวนี้ ตัวนี้คือทาไปแล้วปุ๊บผิวมันชุ่มชื่นนานมากๆ แล้วเจลก็คือจะเป็นประมาณนี้ Oh my gosh
ให้ความชุ่มชื่นกับเสื้อฉันแล้วล่าสุด
อ่ะขอแอบโชว์หน้าสดหน่อย ก็คือล้างหน้ามาแล้วนะ ลองทาให้ดู
ผิวมันจะแบบว่าชุ่มชื่นขึ้นมากๆแม่
ฉันรักผิวตัวเองช่วงนี้ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม ทาไปปุ๊บรู้สึกว่าให้ความชุ่มชื้นดี แล้วมันรู้สึกว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะเลย คือสบายผิวมาก มันจะช่วยให้ผิวแบบว่าดูอิ่มน้ำมากขึ้น ดูสดใส แล้วก็ดูไม่หมองคล้ำอ่ะแกดูผิวหน้าฉันช่วงนี้ ปกติถ้าใครสังเกตก็คือมาจะใช้เป็นของ CeraVe ใช่ไหมเป็นมอยส์เจอไรเซอร์ อันนั้นก็ดีเหมือนกัน
แล้วก็แอบไปเห็นตัวนี้แบบเอ้ย Clearnose เขาออกมอยเจอไรเซอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอามาลองสรุปว่าเอ้ยผลลัพธ์มันก็โอเคเลย
คุณสมบัติมันคล้ายๆกันเลย คือใช้ดีมาก สำคัญเลยน้องไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์เหมือนเดิมเลย ใครที่เป็นแบบเราผิวแพ้ง่ายแบบดิฉันก็คือใช้ได้นะคะ ช่วงหลังๆก็คือมาแบบแอบกินน้ำน้อยไปหน่อย มันก็เลยทำให้ผิวแบบค่อนข้างจะแห้งบ่อยมากๆ จะใช้น้องนี่แหละทา แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะทาเป็นเช้าแล้วก็ก่อนนอน คือหลังจากลงสกินแคร์นู่นนี่นั่นเสร็จก็จะใช้น้องตัวนี้นี่แหละคือตบท้ายไปเลย เอาเป็นว่าถ้าใครติ่ง Clearnose อาจจะรู้ดีว่าของเขา work หลายตัวมาก รู้สึกว่าเคยรีวิวของเขาไปหลายอันอยู่นะ อันนี้ก็หาซื้อได้ที่ 7-Eleven เลยทุกคน อันนี้มาสอยมาในราคาเพียงแค่ 49 บาทเอง ช่วงนี้ใครที่แบบว่ากำลังผิวแห้งมองหามอยส์เจอไรเซอร์มาบำรุงผิว ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มายแนะนำเหมือนกันไปลองหาซื้อดู โอเคสำหรับวันนี้ก็จบสำหรับช่วงใช้ดีบอกต่อแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยววันไหนถ้าแบบว่าไปลองหรือไป test ตัวไหนมาที่แบบมัน work มันดี เดี๋ยวจะเอามาบอกต่ออีกแน่นอน โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์คลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะขยันทำคลิปแบบเรื่อยๆเลยสัญญา นี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย